ฮัลโหล วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการติดตามงานคงค้างนั่นเอง ใครมีงานค้างอยู่อย่าลืมไปดูในแอปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ กดไปที่ตรงนี้เป็นกราฟวงกลมแบบนี้ค่ะในแอปพลิเคชัน ปุ๊บ เราก็จะเจอนะคะหน้าการเกี่ยวกับงานคงค้างต่างๆ งานวิศวกรนะคะ งานบำรุงรักษาหรือว่าจะเป็นงานต่างๆ ก็ขึ้นตามนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะในแอปของแจงเนี่ยจะมีงานคงค้างอยู่ด้านนี้เราก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ งานนี้เนี่ยเราสามารถแยกประเภทได้ด้วย ถ้าเราอยากจะดูนะคะ วิธีการว่าจะแบ่งตามความด่วน ประเภทใบงาน ผู้รับผิดชอบแผนกหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถตั้งเลยตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างานคงค้างของเราจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะของเราจะแบ่งเป็น 4 ประเภทหรือว่า4 stage ของเรานั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะ จะมีรอมอบงาน ยังไม่ได้รับงานนะคะ งานที่ซ่อมอยู่หรือว่างานที่เราประเมินก็ได้ เราก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ อย่างตัวรอที่มอบหมายงานเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้มีค้างและ เราก็กดเข้าไปดู stage ต่อไปว่ามีใครยังไม่ได้รับงานหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถแจ้งเขาได้ แล้วก็งานที่ซ่อมอยู่นะคะ เราจะดูได้เลยว่าตัวสถานะเนี่ยงานนี้อยู่ที่ใครบ้าง ก็จะมีของเอก System Zone นะคะ แล้วก็ PP ก็คือตัว Account ของแจงนั่นเองค่ะ เราก็กดเข้าไปดูได้เลย ก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นใบงานที่เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดอีกทีนึงว่างานนี้เนี่ยกำลังซ่อมอยู่เป็นงานอะไรนั่นเองค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ งานนี้กำลังดำเนินการทำมาแล้ว 77 วันก็ดูวันที่ได้ค่ะ หรือว่าจะกดเข้าไปดูคอมเมนต์ก็ได้นะคะ คลิกเข้าไปเลยก็จะมีรูปภาพแล้วก็มีความคิดเห็นต่างๆ กดเข้าไปดูได้เลยว่าล่าสุดเนี่ยใครกำลังจะเข้ามาดูหรือว่าเป็นเวลานะ แล้วก็วันที่บอกได้ด้วย หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเข้าไปเช็คได้เลย ง่ายมากๆ และสำหรับ stage ต่อไปนะ stage สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรอประเมินผล สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเอก System Zone ของเรายังไม่ได้ประเมินผลค่ะ เราสามารถกดแจ้งเตือนให้เขาได้เลยที่ปุ่มนี้ค่ะ แจ้งเตือน 1 คนให้ประเมินงาน แล้วก็กดยืนยัน นี่เขาก็จะส่งนะไปที่ตัวเอก System Zone ว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ประเมินผลนะ สามารถกดแจ้งเตือนได้ หรือว่าจะเป็นอย่างตัวรอมอบหมายงานหรือว่ายังไม่ได้รับงานเนี่ย ถ้าเกิดมีงานค้างอยู่จะมีปุ่มสีฟ้าๆขึ้นนะคะ ก็กดแจ้งเตือนไปได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะแจ้งเตือนถึงเครื่องทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับใบงานนั้นๆนั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ใครที่บอกว่าโหลดแอปนี้มาแล้วยังใช้ไม่เป็นอย่าลืมไปตามดูคลิปของแจงนะคะ ว่าจะมีวิธีการใช้งานต่างๆยังไงบ้างก็ไปดูกันได้เลย แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย